สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมไม้กับรายการไม้ ซี เอช วันนี้เราก็อยู่กับเกม Immortal Soul Black Survival เป็น อี พี ที่สี่ กันแล้วนะครับผมโอ้โหเกมแนวเอาชีวิตรอดแนว Survival แปลกใหม่สุดมันเกมนี้อยู่กับเรามาแบบถึง สี่ อี พี นะเพราะสนุกจริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองโหลดเล่นกันดูนะมีทั้งระบบ iOS Android แล้วก็บน พี ซี เลยลิงก์โหลดทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะผมสอนเติมโค้ดก่อนดีกว่าเพราะเกมนี้เขาแจกโค้ดอยู่นะครับขั้นแรกกดตรงสามขีดมุมขวาบนนะครับและกดตรงคำว่าตั้งค่าและกดตรงคำว่ายืนยันเพียงแค่นี้ก็จะมีช่องให้เราได้กรอกโค้ดซึ่งโค้ดก็จะแปะไว้ใต้คลิปนี้กับลิงก์โหลดเกมนี้เลยนะครับผมจะทำให้เรานั้นได้รับไอเทมภายในเกมไปใช้กันฟรีๆเลยนะครับผมอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมสำหรับในวันนี้นะอย่างที่รู้กันฮะเกม Immortal Soul Black Survival เกมเนี่ย เขามีตัวละครเยอะมากนะครับแต่ว่ามีหนึ่งตัวที่สะดุดตาผมที่สุดก็คือณัฐพลนั่นเองนะครับผมตามชื่อเลยฮะ
I traveled all over the world. Can still walk more though.
ตัวนี้เป็นตัวละครไทยนะครับผมในเกม Immortal Soul Black Survival เกมนี้นะครับชื่อว่าณัฐพลเลียมไลนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีสัญชาติไทยเป็นช่างภาพนะครับผมอ่าแล้วก็มีข้อมูลประวัติคร่าวๆของเขาด้วยนะครับทุกคนอยู่ในระหว่างการเดินทางเพื่อไขว่คว้าหาบางสิ่งอยู่จริงหรือไม่นะครับผมอ่าแล้วก็มีข้อความแบบแนะนำตัวคร่าวๆความน่าสนใจของเขานะครับผมสั้นๆให้เราด้วยนะครับซึ่งหากใครนะอยากอ่านเต็มประวัติของเขานะฮะว่าเฮ้ยเป็นมายังไงตัวละครตัวนี้ก็สามารถเข้าไปอ่านตรงนี้ได้แต่ว่าเป็นแบบภาษาอังกฤษนะครับผมตรงนี้นี่แบบครบๆเลยนะฮะ ว่าเขาทำไมต้องชอบถ่ายรูปนะครับผมอะไรอย่างนี้นั่นเองนะมา เรารู้ถึงประวัติคร่าวๆของเขาละเรามาดูกันหน่อยดีกว่าตัวนี้นะครับถนัดสายอะไรบ้างตัวนี้ถนัดสายอาวุธหมัดแล้วก็อาวุธประเภทปืนนะครับผมจะถนัดพอๆกันเลยนะครับผมสองสายนี้ใครจะเอาไปเล่นหมัดก็ได้หรือใครจะเล่นปืนก็ได้นะครับส่วน skill ของเขานะครับผมจะร่ายเวทสองวินะครับผมแล้วก็จะเป็นการวางกล้องถ่ายรูปไว้นะภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีนั้นนะครับผมเมื่อครบแล้วนะกล้องถ่ายรูปก็จะถ่ายภาพนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปยังเขตที่เราวางกล้องไว้แล้วเราเดินไปหาของใช่ไหมเราจะได้รับ เอ็กซ์ พี นะครับผมได้รับ เอช พี แล้วได้รับอ่า stamina ด้วยนะครับผมแล้วก็ skill นี้จะสามารถที่จะลดเกราะศัตรูและเพิ่มเกราะให้เราได้ด้วยนะครับในเขตพื้นที่นั้นๆนะก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครที่เก่งมากเลยแหละแต่ว่าตัวนี้ฮะเวลาเล่นต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าค่อนข้างจะบางเลยนะครับผมควรจะรอไอเทมสักหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วค่อยไปไล่ล่า ผู้เล่นอื่นนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการเล่นเกมนี้นะครับผมง่ายๆเลยฮะกดตรงคำว่าสารบัญนะฮะที่อยู่ตรงแถวล่างนะครับผมสารบัญนะกดเข้าไปปุ๊บเราก็ไปดูเลยครับผมเช่นเราจะเล่นหมัดแล้วก็ดูเลยอยากได้หมัดอะไรนะฮะผมนี่เลือกดูได้เลยหรือว่าเราจะเล่นเป็นแบบปืนนะครับผมเราก็สามารถจะเลื่อนดูได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันมีหลากหลายระดับแต่ที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นระดับ สีม่วงนะครับผมถึงขั้นสีทองนะครับผมไอ้พวกนี้จะดีที่สุดนะฮะ ต่ำๆเลยคือควรจะเป็นสีม่วงนะครับผมหรือว่าใครมีเวลาแล้วก็เจอไอเทมพิเศษเพื่อที่จะ craft ของทองได้แล้วก็ทำเป็นของทองซะนะครับผมนี่ก็มีทั้งอาวุธนะฮะหัวเสื้อผ้าแขนขาเครื่องประดับนะครับผมเราก็กดดูได้เลยนะว่าแต่ละอย่างที่เราจะเอามาใส่ในตัวละครของเราในการสู้ในแต่ละรอบมันต้องใช้ส่วนผสมอะไรในการประกอบบ้างนะครับผมอ่าอย่างนี้ต้องใช้แบบ วัตถุพิเศษบางอย่างอยู่นะครับผมอ่าแล้วก็บางอย่างก็จะบอกเลยว่าหาได้จากพื้นที่ตรงไหนบ้างนะครับกดเข้าไปดูได้ตรงเศษชิ้นส่วนประกอบได้เลยนะครับผมต่อไปก็เขตเลยครับเป็นพื้นที่ที่เราจะทำการฟาร์มเพื่อหาของนั่นเองนะครับผมอ่าก็จะมีสองเกาะด้วยกันซึ่งเกาะโซเนี่ยจะเป็นโหมดทีมเรายังไม่ต้องสนใจก็ได้ฮะเราแบบโหมดโซโล่ก่อนก็ได้นะครับผมนี่กดตรงเกาะไปฮะก็จะมีบอกแล้วว่าในพื้นที่เนี่ยมันจะมีของอะไร drop ให้เราบ้างนั่นเองนะครับผมอ่าแค่นี้ฮะง่ายๆเลย แล้วก็จะมีเรื่องของสัตว์ป่าเอาไว้ให้เราเก็บ อ่า เอ็กซ์ พี หรือว่าเก็บเวลด้วยนะครับผมในแต่ละแมตช์นั้นนะฮะเมื่อเราได้ตามที่ต้องการแล้วก็มาเซตค่าตรงนี้ฮะการวิจัยนะครับผมก็เซตค่านะซึ่งผมชอบใช้เซตนี้ใครจะเพิ่งเริ่มเล่นใหม่เหมือนผมนะจะเอาเซตนี้ไปลองใช้แบบผมก็ได้นะมีภาษาไทยให้อ่านด้วยนะครับผมข้อมูลต่างๆนะเข้าไปศึกษากันได้เลยแล้วก็ตรง bookmark นะฮะแล้วก็เข้าสามารถที่จะเข้ามาในนี้เพื่อที่จะ mark นะครับผมหรือว่าเลือกของที่เราต้องการฟาร์มในแต่ละแมตช์หรือว่าแต่ละตัวที่เราเลือกมาได้นั่นเองนะครับผมเวลาเราเข้าไปเล่นแล้วเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเลือกอยู่ว่าจะเอาอะไรดีเอาอะไรดีนะฮะเราก็เลือกไว้ก่อนเลยแล้วก็ถึงเกมแล้วก็กดค้นหาว่าต้องการส่วนผสมอะไรบ้างและอยู่เกาะไหนบ้างนั่นเองอยู่เขตพื้นที่ไหนบ้างนั่นเองนะครับผมอ่าต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ ทักษะพิเศษนะครับซึ่งอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเล่นสายปืนนะมันเป็นสายที่ต้องใช้กระสุนปืนเติมเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเอาอันนี้ไปจะดีมากเพราะว่ากดใช้ปุ๊บกระสุนจะเต็มเลยแถมได้กระสุนแบบเจาะเกราะให้ด้วยนะครับผมถือว่าเฟี้ยวมากๆเลยส่วนโหมดการเล่นนะครับผมอ่ะแล้วก็ มีแบบโหมดโซโล่นะครับผมซึ่งจะมีจัดอันดับหรือว่าลง rank นั่นเองและแมตช์ปกติปกติฮะก็คือจับคู่นะครับผมแล้วเกมส่วนตัวนะครับผมแล้วก็จะมีแมตช์ทีมซึ่งยังไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับผมเรามาดูที่แมตช์ส่วนตัวกันก่อนดีกว่าในวันนี้นะครับแล้วก็ตั้งค่าเซตให้เรียบร้อยฮะ ว่าเอาอะไรไปบ้างนะครับผมอันนี้ก็เซตอ่าค่านี้ส่วนทักษะพิเศษเอานี้อ่านแล้วเราก็กดสร้างห้องได้เลยครับ อันนี้ผมสร้างห้องมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงเชิญ เอ ไอ ได้เลยนะครับอันนี้เป็นการฝึกนะเพราะว่าตัวณัฐพลเป็นตัวที่ ไม่สามารถอยู่แบบนิ่งๆได้ต้องย้ายเกาะไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากทักษะ skill ของเขานั่นเองที่ต้องไปวาง อ่ากล้องถ่ายรูปไว้ตามเขตต่างๆนะครับผมเดี๋ยวลองเล่นให้ดูกันนะฮะอันนี้นี่จริงๆก็เหมาะมากนะสำหรับผู้เล่น ใหม่ นะครับในการมาฝึก
Are you sure?
กับพวกเอ
I don't know how to stop.
ไอแบบนี้ก่อนนะครับผมเหมาะจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นเลย แล้วก็ดูฮะของเราต้องการอันไหนบ้างนะครับผมไม่ต้องการก็ทิ้งไป มาถึงนะเราก็รีบวางเลยครับผมกล้องถ่ายรูปไว้นะครับเพราะว่าสามารถที่จะ เก็บ stack ได้สอง stack นะครับผมเมื่อเราวางครบไปแล้ว มันก็จะค่อยๆ cooldown เรื่อยๆนะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเราก็ไปเก็บได้เพื่อเพิ่มเลือดเพิ่ม stamina เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้เรานั่นเองนะครับ นี้เป็นการแบบแนะนำมือใหม่ที่ เพิ่งจะเข้าวงการนี้มากันเลยแบบช้าๆนะครับผมอ่าอันนี้ฮะกดตรงแว่นขยายนะครับผมที่อยู่แถวๆซ้ายบนนะครับมันก็จะมีบอกเราเลยว่าต้องการส่วนผสมอะไรบ้างนะฮะ ถ้าเราต้องการคราฟปืนที่เราต้องการตอนนี้ตอนนี้ผมต้องการนะครับ อ่าปืนแดนเหนือนะครับผมอันนี้ผสมเป็น ยาเพิ่มเลือดก่อนฮะ แรกๆมายาเพิ่มเลือดอาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะที่จำเป็นก็คือ stamina เพราะว่าจะใช้ค่อนข้างเยอะเลยแต่ late game มาก็คือจำเป็นที่สุดแล้วฮะยาเพิ่มเลือดนะเพราะว่าซัดกันนัวเลยฮะถ้าไม่มียาเพิ่มเลือดนะรับรองสู้เขาไม่ได้ฮะ อ่าเรียบร้อยนะครับผมได้ส่วนผสมครบนี่ได้มาเป็นปืนกระบอกนี้ต่อไปนะครับผมเราต้องไปประภาคารอุโมงค์สนามฝึกซ้อมยิงธนูนะครับจะไปไหนก็ได้นะก็จะมีตัวเลือกบอกเราเลยนะครับแล้วอย่าลืมที่จะวางกล้องถ่ายรูปไปตามที่ที่เราไปด้วยนะครับผมเพราะว่า เราจะได้มีที่เก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับผม แล้วก็ในพื้นที่นะถ้าเราต่อสู้จะเป็นการลดเกราะศัตรูด้วยนะ ถือว่าวางไว้ให้ทั่วฮะดีที่สุดฮะ เพิ่มไปฮะ ก็จะมียาเพิ่ม เอช พี ฮะยาเพิ่ม stamina นะครับผม ใช้ไปฮะเรื่อยๆการเล่นเกมนี้ง่ายๆครับผมนี่ฮะกดตรงหน้าจอให้มันเดินหาของนะครับผมตามที่เราต้องการตอนนี้ผมต้องการดินปืนนะดินปืนยังไม่เจอเลยนะฮะแต่ว่าตรงประภาคารเนี่ยมันมีดินปืนเพราะมันแจ้งอยู่นะว่าพื้นที่นี้นะครับของที่ได้รับ อ่ามีเป็นดินปืน เจอแต่น้ำเกลือแร่นะฮะ อืม ถ้าผมหาสักพักหนึ่งไม่เจอผมย้ายที่ดีกว่าไปไปตรงนี้บ้างฮะ อุ้ยเจอคนนี่ไงโดนไปดิยี่สิบเจ็ดอุ้ยเขายี่สิบสี่ผมสามเอ็ดเอาดิเอาดิสู้ไหม สู้เหรอสามเอ็ดไปอีกหนึ่งดอกฮะยังสู้อีกไหม อ้าวหนีไปแล้วฮะหนีไปแล้วโอเคเราวางกล้องถ่ายรูปกันนะ แล้วก็เห็นเวลาด้านบนไหมฮะที่กำลังนับถอยหลังอยู่นะครับผมอันนี้แหละสำคัญมากๆถ้าเกิดเวลามันจะหมดแล้วเรายังอยู่ในพื้นที่ที่มันจะปิดนะครับผมอ่าจะทำให้ตัวเรานั้นตายไปจากเกมนั้นทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบย้ายพื้นที่นะครับผม พื้นที่แต่ละพื้นที่มันก็ drop ของไม่เหมือนกันใช่ไหมแล้วที่มัน drop มาคือเราก็สามารถที่จะเอาไป craft ของได้ไม่เหมือนกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง รีบเอา เอ็กซ์ พี ครับพื้นที่นี้จะปิดละท่าเรืออ่าโอเคแล้วก็ฟาร์มต่อนะครับ เห็นไหมปิดไปละท่าเรือตอนนี้เราไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปวางเจ้าตัวกล้องถ่ายรูปของเราไว้อะตรงพื้นที่ที่ใกล้จะปิดแล้วแล้วมันสามารถที่จะมีคำว่า อี เอ็กซ์ พี ขึ้นให้เราเก็บเราต้องรีบไปเก็บแล้วก็ย้ายมาพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับตอนนี้ผมได้ปืนมาเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับเรา คราฟรองเท้ากันบ้างนะครับผม อันนี้อย่าปล่อยให้เสียเปล่าฮะใช้ได้ก็ใช้นะฮะเฮ้ยอุกกาบาตผมเอาไว้ก่อน อันนี้สามารถคราฟของทองได้นะหินอุกกาบาตนี่เป็นของแรนะครับ อ่ากำไรไม่เอาเดี๋ยว ไปเรื่อยๆฮะต้องการแก้วน้ำอ่าโอเคได้แก้วน้ำฮะแล้วก็ตรงนี้ยังมีเศษโลหะที่เราสามารถที่จะหาได้อีกหนึ่งอย่างเอ้ยได้อันนี้อีกแล้ว craft ไป นี้สามารถ craft ของทองได้นะต้องการเป็น เอ่อแร่เหล็กนะครับผมต้องการแร่เหล็กนะตอนนี้ ประมาณนั้น เฮ้ยของเต็ม โอ้ย อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าเกิดของเราเต็มนะแล้วเราเก็บไม่ได้นะฮะจะมีตรงขวาบนนะครับผมของที่ทิ้งไปนะครับ อ่าเราสามารถจะสามารถเก็บได้สี่ชิ้นนะครับผมอ่าสี่ชิ้นมันจะอยู่ในนั้นสี่ชิ้นนะ ถ้าเกิดว่ามีชิ้นที่ห้ามาไอชิ้นแรกมันก็จะหายไปนะครับไอชิ้นที่ห้าก็จะกลายเป็นชิ้นที่สี่มันก็จะถัดไปโดนดันไปเรื่อยๆนั่นเอง
Sorry. Watch out. Yeah!
โอเคตอนนี้เราเริ่มฟาร์มจากสัตว์แล้วนะครับผมพวกนกพวกหมานะฮะพวกหมีพวกลิงนะทำให้เราได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ rank เราจะสูงขึ้นนะครับตอนนี้ rank ผมเป็น D บวกนะฮะ ก็ A B C นะครับผม D D บวกเสร็จแล้วก็จะมา C C บวกเสร็จแล้วก็จะมา B นะครับผมตามระดับไป อันนี้ผมต้องการหินฮะ อ่าเจอหินเรียบร้อยแต่ช่องเต็ม ทิ้งนี่ไปก่อน เจอหินฮะ โอเคผมได้เศษแก้วนะครับผม เอ่อ ทิ้งอะไรเดีย <laughs> โอ้ยผม ฟาร์มช้านะไม่เป็นไรเราเป็นมือใหม่นะครับเราค่อยๆเล่นไปค่อยๆฟาร์มไปนะครับไม่ต้องรีบร้อนเลยสบายๆฮะ เอาให้ชินมือไว้ก่อนนะครับผมเน้นชินมือนะฮะ
I have a
อ่าเจอหมาฮะ เกมนี้คือมันอยู่ที่ความไวของเราล้วนๆเลยนะในการฟาร์มอะไรแต่ละอย่างซึ่งถ้าเกิดเป็นไปได้นะฮะเราเล่นไปจนชินใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องดูตรงกดแว่นขยายดูว่าชิ้นไหนอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้หมดแล้วว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างเงี้ยคือมันจะไวมากเลยนะครับเราแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ อืม เอามาก่อนแล้วกัน ตืดอ่าได้รองเท้าแตะแล้วฮะเรากำลังจะได้รองเท้านะฮะผม นี่เรียบร้อยเราคราฟรองเท้าได้แล้วฮะ โอเคสวมใส่ไป แล้วก็เก็บยาเพิ่มเลือดโอ้โหผมโดนโจมตีว่ะ ใครมันบังอาจตีผม นี่ไงนี่ไงเฮ้ยตัวนี้มีเสื้อด้วยเราจะได้ไม่ต้องไปฟาร์มเสื้ออยู่เราฟาร์มจากคนเลยนะ นี่ ซึ่งตัวณัฐพลเนี่ยมัน damage ค่อนข้างแรงนะครับแล้วถ้าเกิดเรามีปืนมีอะไรของดีสักนิดสักหน่อยแล้วอ่ะคือเราไม่จำเป็นต้องไปไล่ฟาร์มเองให้เสียเวลาแล้วฮะไล่หาคนตีเลยครับผม เพื่อที่เราจะไม่ต้องไปฟาร์มเองนั่นเองนะฮะ
What's this?
เจอนกโอเค เอาเป็นไข่เพิ่มเลือดก่อนแล้วกันตอนนี้ ต้องการเหลือเกินฮะวันฮะต้องการอะไรเนี่ย อ๋อเหล็กแร่เหล็กตืดตืดตืด อ่ะเราก็ดูนะครับผมสมมุติว่าเราอยากได้อะไรนะเราก็กดตรงนั้นแล้วก็กดตรงคำว่าตั้งเป้าหมายได้เลยมันจะมีตั้งเป้าหมายแล้วก็เป็นเหมือนเป้าเห็นไหมมันก็จะบอกเราว่าให้ไปหาที่ขาดเนี่ยที่ไหนนะครับผมยกเว้นพวกไอเทมพิเศษนะครับผม อ่าพฤกษาแห่งชีวิตนี่ก็เป็นไอเทมพิเศษเหมือนกันนะฮะ จะสุ่ม drop นะครับผม จะไม่มีที่ drop แบบแน่แน่ชัดแน่นอน ตอนนี้ผมต้องการไฟแช็กนะ ถ้าผมได้ไฟแช็ก ผมจะได้ อ่า เรียบร้อย พูดถึงไฟแช็กก็มาเลย นี่ชิ้นส่วนอัพเป็นเสื้อสีทองฮะ อันนี้ แต่ไอ้ขั้นพวกนี้คือผมแนะนำว่าแรกๆเราไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะฮะ เราเอาแค่ไอเทมของสีม่วงก่อนนะครับผม นี่สีทองที่ผมพูดถึงคือชิ้นนี้ เราต้องไปที่นี่ครับผม วางให้มันเรียบร้อยหมดก่อน เสียดายฮะ พยายามวาง skill นะครับผมที่มันยังไม่ใช่พื้นที่ที่ใกล้จะปิดอ่ะ อืม ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้ เอ็กซ์ พี นะฮะ หาหนังสัตว์แป๊บนะ แต่กรณีนี้คือเฉพาะตัวณัฐพลเท่านั้นนะ ถ้าตัวอื่นๆคือมันไม่จำเป็นต้องคอยไล่วางอย่างนี้ให้เสียเวลาฮะ แต่เผื่อใครแบบอยากเล่นตัวละครไทยนะครับผมในเกม Immortal Soul Black Survival เกมนี้นะครับ ซึ่งเป็นเกมแบบต่างชาติอ่ะ มีตัวละครไทยเผื่อใครอยากเล่นนะ ก็ต้องฝึกกันสักนิดหนึ่งฮะ เพราะตัวมันค่อนข้างมีเงื่อนไขในการเล่นอยู่ โอเค เจอหนังสัตว์ฮะ ผมทิ้งไปเลยแล้วกันไม่เอาละ ถึงหายากก็จริงแต่ผมไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะ อ่า ต่อไปนี่ฮะ มาตรงโบสถ์ฮะ เพราะว่า โอ้โห เจอ เจอโจทย์มาเดงัดก็งัด
Sorry.
อุ้ย หนีหนีหนี
Watch out, my camera.
นึกว่าจะสู้ครับ หินอุกกาบาตของหายากละ เก็บไว้ก่อน โบสถ์ใกล้จะปิดแล้วฮะ อีกห้าสิบกว่าวิ ตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตนะครับผม แปดคนนะ จากการเล่นแต่ละรอบจะมีผู้ อ่า สิบคนด้วยกันนะครับ ตอนนี้เหลือแปดคน แสดงว่าล่วงไปแล้วสองฮะ เฮ้ย เหล็กได้ละ ไม่ใช่เหล็ก ไม่ใช่เศษเหล็กนี่ว่า ผมต้องการแร่เหล็กนี่ใช่ไหม อ๋อ ให้ผมเอาเศษเหล็กมาทำไมวะเนี่ย <laughs> สับสนนะ สับสน โอ้ย ป่าก็ใกล้จะปิดแล้วฮะ ยี่สิบห้าวิ ผมต้องรีบฟาร์ม ขอแร่เหล็กหน่อยเพื่อน โอ้ stamina ผมหมดฮะ หมด ถ้าเวลา stamina เราหมดนะ แล้วเราฝืนเดินต่อใช่ไหม เราจะเป็นการใช้เลือดในการเดินแทนนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีเวลาปั๊ม stamina ละ รีบฟาร์มก่อนเลย เพราะใกล้พื้นที่ปิดแล้วฮะ โอเค เจอ ย้ายครับ ไปพื้นที่ที่มันปลอดภัย อุ้ย เกือบไปสองวิครับ รอดอยู่ ใครมัน โจมตีผม
Watch out, my
อุ้ย ดีนะเขาหนี
I have a question.
อ้าว เจอ โอ้โห ตีไม่ทันนะ ถ้าตีทันเมื่อกี้บอกเลย ถ้าตีทันเมื่อกี้บอกเลย มีเสี่ยวครับ แร่เหล็กอยู่นี่ ครบแล้วนี่ ขาดอะไรอีกอะ ตืดตืดขาดก้อนหิน อ๋อหอ ใช่ไหม โอ้ ผมไปดีกว่า อยู่ยาก ไปไหนต่อ ไปวางตรงนี้ฮะ นี่ เราดูฮะ ตรงไหน พื้นที่ไหนนะ ที่เรายังไม่เคยวางนะครับผม เจ้าตัวนี้ เราก็ต้องไปวางนะฮะ โซ่เหล็ก เสื้อกันลมนะครับ
I have a question.
ตอนนี้ต้องการโซ่เหล็กกับเสื้อนะครับ ฟาร์มไปก่อน ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาว่างนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูนะครับ stamina แล้วก็ เอช พี ได้ตรงนี้นะ แต่ค่อนข้างช้านะ ถ้าเป็นไปได้ก็จริงๆอยากให้แบบไอ้นี่นะฮะ หาอาหารแล้วก็หาน้ำมากินดีกว่า แต่กรณีเอาชีวิตรอดอย่างนี้แหละฮะ ก็ต้อง ค่อยๆไม่ต้องรีบฮะ ขอหินก่อนแล้วกันตอนนี้ เอาเป็นทีละอย่างนะ เพราะผมเริ่มมั่วแล้ว อ่า โอเค ได้ของทองมาแล้วครับ นี่ของทองชิ้นแรกนะครับ ที่เราได้ใส่นะ ต่อไปนะครับผม เราจะไปหาเสื้อกันนะครับ อ่า เสื้อสีทองนะครับ หมวกนี่น่าจะยากอยู่นะ ผมว่า สุสานสนาม ยิงธนู ตืดบึง มาวางก่อนฮะ ตรงไหนโล่งๆนะ อย่าให้ stack skill เราเสียเปล่าครับ โอ้โห ใครมันตีผมนักหนาวะไหน ใครมันตีผมนักหนาวะ เรียบร้อย เสื้อผ้า ห้าสิบห้าเหรอไหน ผมลองดูซิ ที่ผมใส่อยู่มันยังยังไง โอเค ผมไปหา คราฟของทอง เก็บไว้ก่อนฮะ การคนอื่นได้นะ ถ้าเกิดเราทิ้งไปแบบคนอื่นเขาเดินเดินหาของจะไม่มีโอกาสเจอของที่เราทิ้งไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไว้ที่ตัวเราเป็นบางอย่างไว้สักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยก็เป็นการถ่วงเวลาเขาได้เป็นอย่างดี โซ่เหล็กโอ้โหจะปิดแล้วฮะพื้นที่นี้อีกสิบห้าวินาทีปิดนะพื้นที่นี้นะ โอ้ยไม่เจอเลย เจอโอเค ไปแล้วจ้าตัวเมืองครับตอนนี้ต้องการเสื้อกันลมฮะ ทิ้งไปเลยฮะ เดี๋ยวเราจะได้เสื้อทองฮะ
Will begin the fourth round of restrictions.
โอ้โหเจอเจอแบบบอสเลยนะ ตัวนี้คือจะมีโลหิตศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งสามารถคราฟของเทพได้หลายชิ้นเลยนะ แต่ว่าเราไม่เอาแล้วฮะของทองสองอย่างก็น่าจะพอนะเครื่องประดับแล้วก็เสื้อนะครับ เจ็บว่ะโอ้โหแล้วตีไม่เข้าอ๋อกระสุนผมหมดนะเติมกระสุนก่อนโอเคเติมกระสุนละ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราเล่นสายปืนแล้วกระสุนหมดนี่คือจะเป็นอะไรที่ซวยมากนะครับตีไม่เข้านะ โอ้ยผมจะตายว่ะต้องแลกกันแล้วแหละตายเป็นตายมาครับนี่ผมได้ก่อนโอเค ขอยาเพิ่มเลือดก่อนเลยครับไม่ไหวละ โซ่ไม่เอาครับมีละ ต้องการเสื้อครับตอนนี้ เสื้อกันลมอ่าพูดถึงก็เจอเลย เดี๋ยวกินไปก่อนโอเคช่องว่างครับนี่จะค้าอะไรก็ต้องคำนึงถึงช่องนะเพราะว่าช่องเราค่อนข้างน้อยนะครับที่เก็บของได้อ่าเรียบร้อยครับผมของทองมาแล้วนะฮะเออต่อไปเราเอาอะไรดี เหลือ เป็นแขนนะครับผมแขนกับหัวนะฮะแขนกับหัว หัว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 อะไรดีเนาะ เอาหัวอะไรที่มันฟาร์มง่ายๆมีไหมอันนี้โหน่าจะไม่ได้แล้วฮะ พื้นที่ปิดหมดละเราค่อนข้างช้านะฟาร์ม เอาอะไรง่ายๆฮะ <laughs> ไม่ต้องซีเรียสเก็บเลือดเก็บ เอ็กซ์ พี ไปเรื่อยๆที่เราวางไว้ด้วยนะ เฮ้ยคนนี้โอ้โหไม่ทัน เอาหัวอะไรแบบนี้ก่อนก็ได้ครับนี่ใส่ไว้ก่อนอย่างน้อยๆก็ยังเพิ่มเกราะนะครับดีกว่าไม่เพิ่มอะไรเลยนะครับผม อ่าตรงนี้ โอเคมาถ่ายรูปทิ้งไว้ก่อนฮะ เพื่อที่จะเป็นฐานให้เรานะครับผมตรงนี้ด้วยฮะโรงแรม อ่าประมาณนี้ต่อไปฮะ เหลือไม่กี่พื้นที่นะที่เราสามารถถ่ายรูปได้นะครับ เราก็ไล่เก็บ เอ็กซ์ พี ไล่เก็บมานาได้เลยครับผมตามที่เราถ่ายรูปทิ้งไว้คนนี้ มี แขนที่เราต้องการอยู่สีเขียวก็สีเขียวฮะขอก่อนได้ไหมล่ะสู้เหรอเพื่อน อุ้ยหนี หนีไปอีกแล้ว มีเครื่องประดับบางชนิดนะครับผมที่สามารถแบบติดตามติดตามได้ด้วยนะอืมแต่ว่า จะตามไปทำไมฮะถ้าเราสู้เขาไม่ได้นะครับ ต้องการโซ่กับหน้ากากอันนี้ เราน่าจะทำยากแล้ววะ เดี๋ยวผมอยู่ในเขตปลอดภัยไหมเนี่ยโอเคเราอยู่ในบึงฮะยังเป็นเขตพื้นที่ปลอดภัยนะครับผม อืมหมวกไหนสามารถทำได้ง่ายๆบ้างเนาะ เหลือผู้รอดชีวิตห้าคนนะครับผมตอนนี้ ที่บึงนี้ก็จะมีพวกน้ำนะครับเอาไว้เพิ่ม stamina นะ แล้วก็มีอาหารนะครับถ้าเกิดว่าเราไปที่โรงพยาบาลก็จะมีพวกยาแบบเพิ่ม เอช พี นะครับผม อุ้ยเกือบได้แล้วว่ะมันมีหมวกอยู่ตัวนี้แต่หนีไปก่อนว่ะ เก่งเหลือเกินไหนขอโรงพยาบาลหน่อยสิมียาอย่างน้อยๆขอยาไว้ก่อนฮะเอาไว้บวกตอน late game เฮ้ยเมื่อกี้ยาเพิ่มนี่นี่ พลังชีวิตเก็บไว้ก่อนฮะอ่าโอเคตอนนี้เราเริ่มตุนยาแล้วนะครับทุกคนฮะ เก็บไว้ก่อนฮะ ต้องตุนยาละเพราะว่ามันเริ่ม late game ละพื้นที่มันเริ่มแบบน้อยลงเรื่อยๆนะครับพื้นที่ที่สามารถเล่นได้นะโอกาสเจอศัตรูคือมากขึ้นนะฮะตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตสามคนเท่านั้นฮะ เรายื้อกันมาจน late game ใช้ไปก่อนนะโอเค ตอนนี้ผมต้องการ stamina ตอนนี้ rank ผม B บวกนะฮะ อืม ตรงไหนที่เรา ยังไม่ได้วางอันนี้บ้าง ตรงนี้ วางก่อนโอเค ฟาร์มครับอ้าวเจอเจอ มีหมวกดีด้วยมีหมวกดีด้วยตัวนี้ขอหมวกได้ปะล่ะเพื่อนอ๋อหหนีไปละ อืม เรื่องหนีไว้ใจผมนะ โอเค กินยาเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรให้เรียบร้อยฮะ ต่อไป นี่มันรับ เอ็กซ์ พี รับอะไรฮะตรงไหนเราวางไว้ก็อย่าลืมไปรับนะก่อนที่ว่าเขตพื้นที่นั้นมันจะปิดไปนะฮะเดี๋ยว skill เราจะเสียเปล่านะครับ ตอนนี้ผมฟาร์มไปเรื่อยแล้วฮะเพราะว่าของที่ผมมีก็น่าจะ full แบบพอสมควรแล้วล่ะสามารถที่จะไล่จัดการผู้เล่นอื่นได้สบายๆแล้วฮะ นี่รับไป ไม่พบอะไรเลย โอ้ มีการเดินแล้วไม่เจออะไรด้วยนะทุกคนนะ โบเบ๋เหลือเกินของ ไหนมันอยู่ไหนกันวะคน ขอยาเพิ่มเลือดก่อนละกันตอนนี้สำคัญมากฮะ มียาเพิ่ม stamina บ้างไหม เอ่อป่านี่ไงผมยังไม่ได้วางนี่ป่าใช่ไหม อุ้ยเจอคน สายดาบด้วย ซัดก่อนแล้วกันเฮ้ยมีประดับแขนฮะตัวนี้เราเอาประดับแขนจากเขาได้นะ
Triple kill. Two survivors remain.
โอเค
We'll begin the sixth round of restrictions.
สว ย วางไว้ด้วยฮะยังไม่ได้วางฮะนี่เรียบร้อยตอนนี้ของเราค่อนข้างจะครบเลยนะ อืมอ่าได้หัวมาด้วยเอาหัวมาด้วยฮะอ่ะตอนนี้ของครบแล้วแหละอาจจะไม่ม่วงทุกชิ้นนะครับผมอาจจะมีสีน้ำเงินปนมาบ้างนะแต่เรามีสีทองสองชิ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังเดือดแน่นอนนะเลยผู้รอดชีวิตสองคนนะเหลือเรากับผู้เล่นอื่นอีกคนหนึ่งนะครับผมซึ่งในกรณีนี้คือมันเป็นบอทอีกตัวหนึ่งแหละเพราะผมเล่นกับบอทให้ได้ดูกันนะครับผมเป็นการฝึกไปเรื่อยๆนะฮะฝึกให้ชินมือนะ นี่อยากแนะนำผู้เล่นใหม่ทุกคนที่โหลดเกมนี้มาเล่นจริงๆว่าเล่นสร้างห้องสู้กับบอทก่อนก็ได้เพราะบอทเกมนี้มันไม่ได้กากเลยนะเว้ยบอทเกมนี้มันก็เล่นโหดนะเว้ยทุกคนอืม แต่มันก็ไม่ได้โหดขนาดเท่าผู้เล่นอื่นแบบคนเล่นจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นเราเล่นตรงนี้ให้มันคล่องก่อนนะครับถ้าตรงนี้คล่องแล้วนี่คือ สบายแน่นอนไปเล่นกับผู้เล่นนะฮะ เพิ่ม stamina ก่อนแล้วกันเพราะว่าเหลืออีกผู้เล่นอีกคนเดียวแล้วอะ สนามฝึกซ้อมยิงธนูผมยังสามารถที่จะไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้นะครับ แล้วก็ป่ายังเก็บได้อยู่ ส่วนที่อื่นนั้นผมได้วาง skill ของผมไว้หมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ผมได้เปรียบทุกพื้นที่แน่นอนตอนนี้ นี่ไงเพื่อนเฮ้ยนายสู้ต่อนายล่วงนะนายสู้ต่ออุ้ยหนีหนีหนี นี่ไงผมบอกแล้วบอทมันไม่ได้บอทโง่ๆนะเว้ยบอทมันรู้มากอะมันอยู่ไหนวะ นี่ตอนนี้ผมแรง เอ แล้วนะผมต้องไล่ตามล่าละ เพิ่มเลือดเพิ่มอะไรฮะหาของนี้หน่อยๆใช้นะครับแล้วก็เริ่มตามล่าเลยฮะตอนนี้ขอ เอ็กซ์ พี หน่อย เอ๊ะอยู่ไหนฟะ โรงเรียนมีไหม ถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆมันจะมีแบบซึกๆๆแบบมันจะมีเหมือนสัญลักษณ์ค้นหาอยู่ด้วยนะ ว่ามีผู้เล่นอื่นอยู่ใกล้ๆนะฮะอ่า ไม่ใช่นี่หว่าเสียงปืนเราตกใจหมดเขาสายหมัด การเล่นสายปืนก็จะเสียตรงนี้นะฮะเพราะว่าเวลาเรายิงปืนไม่ใช่ไหมเสียงมันดังไงมันจะขึ้นมาตรงหน้าจอเลยว่าได้ยินเสียงปืนมาจากพื้นที่ไหนทำให้ผู้เล่นอื่นอ่ะเห็นตัวเราด้วยนะครับ อุโมงค์มีใครไหมจ๊ะอ้าวเจอโจทย์ครับอุโมงค์ครับมาครับปิดฉากเกมนี้กัน อย่าหนีไปไหนดิโอ้โหหนีไปแล้วเหรอ อืมผมผมไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นตรงนี้ เขาหนีอ่ะหนีรัวๆเลยว่ะ เขายื้อเวลาว่ะทุกคน เขายื้อเวลาใส่ผมว่ะ ผมก็ตะเวนหาเขาไปเรื่อยแหละฮะเอาเจอโอ้โหมาถึงปุ๊บเปิดผมก่อนด้วยนักเลงยังเพื่อน นักเลงเหรอนักเลงเหรอเราอะดอกนึงล่วงแน่นอนพื้นที่ไม่มีให้หนีแล้วเรียบร้อยครับผมอ่าประมาณนี้นะเราก็ได้แชมป์ไปนะครับ ง่ายๆเลยเกมนี้ครับ mark ของที่ตัวเองต้องการไว้ แล้วก็ไปค้นหาอุปกรณ์ที่จะมาประกอบเป็นของชิ้นนั้นขึ้นมานะครับผมแล้วก็ไล่ล่าผู้เล่นอื่นอะไรประมาณนี้นะครับผมง่ายๆเดี๋ยวสู้ไม่ได้ก็หนีฮะสู้ได้ก็ไล่ ล่านะครับผม
I've seen enough of this place.
การเล่นก็ประมาณนี้เลยซึ่งทุกคนฮะสามารถโหลดเล่นได้เลยทั้งระบบ
Where else should I go?
iOS Android แล้วก็บน พี ซี ลิงก์โหลดแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมแล้วตอนนี้กำลังแจกโค้ดอยู่ด้วยนะครับวิธีการใส่โค้ดตอนต้นคลิปบอกไว้แล้วนะครับโค้ดอยู่ตรงช่อง description ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวเกม Immortal Soul Black Survival เกมนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมและรับฟังกันด้วยนะ เจอผมได้ใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรสามารถติดตามรับชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ